ไหมนี่ นี่คือสิ่งที่ไม่น่าเชื่อนี่พอดีพี่คนหนึ่งก็ ท่านได้ส่งส่งมาให้ดู
กลางค่ำกลางคืน คอยหยิบยืนความทุกข์ทุกครอบครัว นั่งละมีกลีจางและนึกกลัว ภัยรอบตัวก็ต้องทำเพราะจำใจ ยืนตัดยาง แล้วคิดชีวิตคน นี่ไม่พ้น ความทุกข์สุขาไหน
ครับสวัสดีครับผม Hnumthongdaeng แรงเร่เตือนครับวันนี้ก็ จะมา แนะนำการ ลับมีดให้ดูกัน ว่า ในหลายๆ ครั้งหลายๆคนที่ว่า แป๊บนึง นี่ ในหลายๆ ครั้งหลายๆคนที่ว่าลับมีด ลับมีดที่ว่ายังเป็นมือใหม่ที่ว่ายังลับไม่เป็นก็คือ จะเน้นลับนี่ตรงนี้เดี๋ยวดูแป๊บนึง รับ เน้นตรงที่บริเวณนอ หรือว่าบริเวณเดือยตรงนี้ที่เข้าใจกันเนี่ยบริเวณร่อง ซ้ายและขวาตรงนี้ จนว่าเกิดอยู่ในสภาพ เดี๋ยวแป๊บนึงแหมนี่ เกิดอยู่ในสภาพอย่างนี้ เห็นชัดเจนไหมนี่ นี่คือสิ่งที่ไม่น่าเชื่อนี่พอดีพี่คนหนึ่งก็ ท่านได้ส่งส่งมาให้ดูให้แต่งให้ดู นี่อยู่ในลักษณะนี้เห็นไหม ไม่น่าเชื่อเลย นี่พุงอยู่ในลักษณะนี้ แล้วก็ด้านคมเดี๋ยว เอาเอานิ้วทาบไปดูนี่เห็นไหม เพราะว่าสาเหตุอะไรเพราะว่าสาเหตุที่ว่าเรารับเฉพาะตรงบริเวณกลางเดือยตรงกลางนี้เพื่อให้คมแต่ ด้านตรงกลางนี้นี่คือสิ่งที่ไม่ได้เชื่อสำหรับมือใหม่หลายๆคนแต่ว่า สิ่งสำคัญของมีด สิ่งสำคัญของมีดก็คือ ด้านด้านใบด้านใบคือด้านนี้ นี่เดี๋ยวดูกล้องแป๊บนึงด้านใบคือด้านนี้นี่คือด้านใบแล้วก็นี่คือด้านพุง เราจะต้อง รับทั้งด้านใบ นี่ รับด้านใบนี้ แล้วก็ด้านพุงตรงนี้ ในลักษณะเท่าๆกันถึงบริเวณเดือย บริเวณเดือยตรงกลางนี้ เดี๋ยวหาแสงนิดนึงโอเค บริเวณเดือยตรงนี้เราจะต้องแต่ง เราจะต้องแต่งหรือว่า ลับอย่างทนุถนอม โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าลับกันอย่างไรครับและตอนนี้จะผมจะพามาดู ว่าวิธีการลับมีดอย่างไรที่ว่า ให้คงสภาพ ลักษณะคือรูปที่ว่า สวยอยู่เหมือนเดิมในลักษณะคือเดือยตรงนี้ก็คือยังอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตลอด และก็ ตรงร่องด้วย และความคมก็คือ จะให้ สวยเป็น ปกติอยู่ แบบนี้เสมอ จะต้องลับกันอย่างไรเดี๋ยวมาดูกัน วิธีลับก็คือ นี่ก็คือให้สมาชิกมือใหม่ที่กรีดยางก็คือได้ดูกัน นี่ผมจะใช้เกียงส่องส่องนิดหน่อยด้วยเพื่อเพิ่มแสงสว่าง และก็จะลับกลางคืนส่วนใหญ่เพราะว่าจะให้เห็น เห็นกันได้ดี โอเคจะเห็นได้ดีไหมเดี๋ยวเดินกล้องนิดนึง โอเคกล้องกล้องด้วยอ่า นี่ในลักษณะคือท่านตอนแรก เราจะต้องรับบริเวณใบนี้ก่อนเราก็เอาด้านด้านที่เสมอตรงนี้ด้านที่ด้านที่เสมอ หรือว่าด้านนี้ก็ได้ โอเค เข้าหาบริเวณเดือย ตรงนี้ เราก็ตั้งอยู่ในลักษณะ ดูว่าองศาที่เขาแต่งให้มาว่าอยู่ในลักษณะไหนเราก็เนบไป ให้อยู่ที่องศา เท่าๆเดิมเพราะว่ามันจะได้คมเหมือนเดิม เราก็รุนไปข้างหน้า รุนไปหน้าไปหลัง หรือว่า จะรับ ในลักษณะคือ อ่าเขาเรียกว่า รุนแล้วก็รุนออกข้างนอกอย่างนี้ก็ได้ หรือลักษณะอีกข้างนึงอีกอย่างหนึ่งก็คือ รุนให้เข้าข้างในในลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่า <coughs> สิ่งสำคัญก็คือต้องให้ขนานกับตัวมีด ไม่ให้หินเอียงขึ้นหรือว่าเอียงอยู่ในลักษณะนี้ จะต้องให้ขนานเลย กับมีดอยู่ตลอด ถึง บริวารเออบริ <laughs> บริเวณ บริเวณริมริมเดือยตรงนี้บริเวณริมเดือยตรงนี้เราจะต้อง ให้ รับให้เฉียดนิดๆหรือว่าไม่ให้ถูกคนก็ได้ นี่ ในลักษณะนี้ไง แล้วก็ เราจะต้องจุ่มน้ำจุ่มน้ำแล้วก็เอาหัวแม่มือหัวแม่มือ ลูบดูลูบไปข้างหน้านะลูบไปข้างหน้าแล้วก็ลูบข้างหลัง แล้วก็ดูดูบริเวณตรงนี้ โดยเฉพาะดูกับไฟจะเห็นตรงที่มีจุดขาวอยู่ ก็คือที่ที่ว่ามันมันยังเขาเรียกว่ามีความหนาของคมอยู่ จะต้องให้เป็นเส้นตรงแนวเปียบเลย โอเคเมื่อเรารับลักษณะนี้ได้แล้ว แล้วก็เราจะต้อง รับไอแนวแนวขนานกับตัวนี้ด้วย นี่เดี๋ยว แนวขนานกับตัวนี้ เห็นไหม รับแนวขนานนี้ด้วยแล้วก็แนวนี้ด้วย คือลักษณะจะต้องให้เอียงนิดหนึ่ง หรือบางคนก็ให้ลาดยาวเลยก็ได้แต่ก็ มีดจะอ่อนเออ่อนเอเขาเรียกว่าอะไรอะคมมันจะบางไง เนี่ยถ้าว่าคมมันบางก็ถูกตุ่มถูกอะไรก็ลำบาก นี่ เราจะต้องนี่กัน รับไปดูดีกว่า <laughs> แล้วก็นี่ตอนนี้เราก็จะมารับข้างใน รับด้านที่เป็นด้านของพุงก็เรียกว่าพุงมีดพุงมีด รับไอ้ขาวก่อน พอขาวเสร็จทีนี้ ในลักษณะตรงนี้เหมือนกันเราก็เอียงอยู่ที่แล้วแต่กี่องศาที่ว่าในลักษณะของ paper แนว แนวเอียงตรงเนี้ย ในลักษณะเหมือนเดิม เราจะ รุนหินไปข้างหน้าอย่างเดียวหรือว่า ส่วนใหญ่ผมจะใช้วิธีการหมุนหมุนหิน ในลักษณะนี้ ในลักษณะคือหมุนวน วนเป็นวงรี แล้วก็ให้เฉียดบริเวณหนอนิดๆนะอย่าให้ลงไปเยอะเพราะว่าปลายหน่อจะเสียได้ รับไปได้สักพักหนึ่ง ทีนี้เราก็จุ่มน้ำล้าง พอจุ่มน้ำล้างเสร็จเดี๋ยวเราก็มาดูดู ดูตรงที่ว่าตรงที่ร่องกลางร่องกลางของมีดตรงนี้ ว่ามันจะยังตรงหน่ออยู่เหมือนเดิมไหม <coughs> ก็คือเอาหินตั้งไว้บริเวณตรงนี้ ตรงที่กลางตรงกลางนี้เลย ตรงกลางนี้ แล้วก็ถู แล้วก็รับไป แล้วก็เอียงเอียงเอียงขึ้นมาหน่อยเอาหินขึ้นมาหน่อย เบาๆนะเบาๆ เราจะดูว่ามันจะยังตรงอยู่ดีไหม ถ้าเอียงไปนิดหรือว่าอย่างไงเราก็ใช้หินตัวที่เรารับเนี่ย เราสามารถตั้งในลักษณะเอียงอย่างนี้ นี่จะดูเห็นกันไหมนี่ ในลักษณะเอียงอย่างนี้ เพื่อให้เข้ากับรูปเดือย โดยการ เอาเอาขอบด้านด้านที่เราเราแต่งไว้แล้วเนี่ย เราแต่งด้านคมไว้แล้ว ให้เข้าตรงที่ร่องนอนเนี้ย ร่องเดือย แล้วก็ ถูไปเบาๆเบาๆทั้งสองด้าน เพื่อให้ รูปหน่อคง รูปเดือยรูปหน่อโอ้เหลง คืนนี้เหลงกัน สับไปสับมามั่ว รูปเดือยนี้ให้เข้ารูปเหมือนเดิม นี่ <coughs> เห็นไหมในลักษณะคือนี่ตอนนี้ก็เข้ารูปเหมือนเดิมแล้ว เราไม่ต้องรับไอ้มันเยอะนะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่อ่อนแอมากตรงที่เดือยหรือว่าหน่อมีดตัวนี้ โอเคแต่ตอนนี้เมื่อด้านในได้แล้วทีนี้เราก็มารับด้านนอก ด้านนอกก็คือตั้งไอ้ขนานกับมีดเลย แล้วก็ รุนไปข้างหน้าอย่าอย่าไปเยอะอย่างนี้นะ เห็นจากรอยหลายๆอย่างหลายๆคนที่ว่ายังเป็นมือใหม่อยู่ก็ถูในลักเอ่อรับในลักษณะนี้กันเยอะ เข้ากลางกล้องนิดนึง นี่รับในลักษณะนี้ ทำให้มีด ตัดไม่เข้า หรือก็เรียกว่าทื่อนั่นเอง จะต้องให้แนวขนานอย่างนี้เลย แนวขนานเรียบกับ มีดกับหินเลย ถึงก็สามารถที่ว่าไปเยอะได้นิดเดียวนิดนิดเดียวนะ นิดเดียว เพื่อจะได้เวลาเรากรีดยางนี้เราจะได้เขาเรียกว่าการซอยจะได้ดี แล้วก็ รับวนมาด้านนี้เหมือนกัน ด้านนี้ก็คือต้องให้เรียบ เรียบแล้วก็เอียงขึ้นมานิดนึงนิดเดียว นิดเดียวเพราะว่าเราเราลบเศษเศษที่ว่าอยู่บริเวณนี้ออก ตรงที่เดือยมีดตรงนี้สำคัญ ตรงที่เดือยมีดตรงนี้ก็สำคัญ ให้แนวแนว แนวราบอย่างเดียว แนวราบอย่างนี้อย่างเดียว ให้หมุนวนเลย โอเคเดี๋ยวมาดูกัน นี่ในลักษณะอย่างนี้ เมื่อเรารับอย่างนี้ได้สักพักหนึ่งแล้วหรือว่าสักแป๊บหนึ่ง เราก็ใช้วิธี การ หมุนวนนิดหน่อย แล้วก็เอียงหินขึ้นมานิดหน่อย เพื่อเก็บเศษ เศษที่มามันเป็น เขาเรียกว่าเป็นเศษ ที่มันไม่เสมออยู่โอเค ตรงนี้เราจะมาดูการรับบริเวณเดือยตรงนี้ บริเวณเดือยตรงนี้ก็ตั้งให้ขนานไปแล้วก็รุนไปรุนมา รุนไปและก็รุนมา <laughs> โยกไปโยกมา ในลักษณะนี้ <coughs> เดี๋ยวดูกัน แล้วก็บริเวณนี้เราก็ใช้วิธีการหมุนหมุนหินอย่างนี้เหมือนกัน ดูความขาวความสะอาดด้วย แล้วก็ใช้ขอบมีดตรงนี้ เก็บรอยนิดหน่อยที่ว่ามันเป็นรอยนี้แต่ไม่ต้องให้เยอะนะ แล้วก็ถูในแนวราบเหมือนเดิม แล้วก็ทีนี้เอาผ้า ผ้าอย่าลืม ผ้าเช็ดมีด ผ้าเช็ดมีดเราก็ต้องจุ่มน้ำจุ่มน้ำเพื่อจะล้างมีดแล้วก็ เช็ดให้สะอาด อืม เราเช็ดให้สะอาดแล้วก็เราจะมาดูตรงนี้กัน เราจะมาดูในแนวนี้กันเห็นไหม ตอนนี้ไม่รู้จะเห็นดีไหมผ่านในกล้องมุมกล้อง เดี๋ยวจะทำให้ดู นี่เห็นไหม จะไม่มีรอยขาวๆอยู่แล้วนี่คือมีดที่คมกริบแล้วตอนนี้ ในลักษณะของมีดที่คมกริบอยู่ตลอด และก็ลักษณะเดือยก็จะอยู่ ตรงกลางอยู่เหมือนเดิมเหมือนกับที่ว่า เขาแต่งให้มาตอนแรกเลยหรือว่าที่ว่าเราแต่งเองมาตอนแรกเลย นี่ เดี๋ยวมาดูรอบๆกัน อืมเห็นไหม นี่ไง เดี๋ยวมาดู ดูมีดอีกอันหนึ่ง นี่ตอนนี้ก็ผมจะพามาดูมีดอีกอันหนึ่ง นี่นี่ก็คือมีดอีกอันหนึ่งที่ว่า ใช้กรีดอยู่ที่ว่ารับเสร็จเก็บไปแล้วเมื่อกี้นี่ก็เอาไม้ดูเห็นไหม รูปเดือยก็คือยังอยู่ในสภาพเหมือนเดิมอยู่ตลอด เพราะว่า เราจะต้องรับไอ้เท่าเท่ากัน ตรงนี้ก็มีพุงอยู่นิดหนึ่ง แล้วก็สำคัญเศษหินกลาง นี่หินกลางหินกลางที่ว่าเป็นเศษอย่างนี้ อย่าทิ้งตัวนี้สำคัญเพราะว่าบางครั้งเรากรีดยางไป ก็ เขาเรียกว่าเดือยมันจะเอียงหรือว่ายีเนี่ย เราก็สามารถเอามาแต่งนิดๆหน่อยๆได้ทั้งซ้ายและขวาตรงนี้ให้กลับมาอยู่ในสภาพเหมือนเดิม โอเคแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือ คือมีด มีดจะต้องวิธีการทดสอบมีดก็คือ <coughs> การจับขึ้นแล้วก็ดีดบริเวณตรงนี้ นี่ พยายามพยายามหาที่เป็นเหล็กกล้า เหล็กกล้าผสมเหล็กเหนียวนิดหน่อย จะทำให้คมดีแต่ถ้าว่า เป็นเหล็กเหนียว เป็นเหล็กเหนียวอย่างเดียวก็ ไม่มีตัวอย่างด้วย นี่เป็นเหล็กเหนียวอย่างเดียว นี่ ในลักษณะนี้ก็ จะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ถึงลับไปก็ แต่ว่าก็แค่นกรีดได้ โอเคถือว่า เอาเป็นพอเข้าใจนิดหน่อย เอาเป็นว่า วันนี้ก็ทำให้ดูกันแล้ว วิธีการ ลับมีดสำหรับมือใหม่ให้คมกริบและก็อยู่ในสภาพสวยเหมือนเดิมอยู่ตลอด อย่าให้เป็นลักษณะนี้นะ ลักษณะนี้คือเราลับแต่ตรงเดือยที่ให้คมอย่างเดียวเราไม่ได้ลับตรงตรงใบในลักษณะ ด้านนอกที่เท่าๆกันเลย จะต้องลับ ให้เท่ากันอยู่เสมอ ดูความแตกต่าง ของมีด เห็นไหม ว่าอะไรสูญไปสูญไปเยอะทีเดียว เดี๋ยวจะจับโฟกัสของกล้องหน่อย นี่เห็นไหมความแตกต่างที่หายไป นี่โอเค ใครที่ยังสงสัยอะไรก็สามารถถามกันมาได้นะ ผมจะพยายามหาความรู้หาข้อมูลใหม่ๆมาให้ดูแล้วก็ เราจะเป็นคนกรีดยางไปด้วยกันถึงราคาจะตกต่ำแต่ก็ เราถือว่าขยัน อย่าให้ฝนตกอย่าให้ธรรมชาติมาขัดขวางกันแล้วกันถึงราคาตกต่ำเราก็ทำ ทำเพื่อ เพื่อครอบครัวเพื่อสู้ชีวิต อยู่อย่างนี้ เพราะว่า อ่าอย่างไรชีวิตก็ต้องสู้ เพราะว่าถ้าไม่สู้เราก็ไม่รู้จะทำอะไรได้ โอเคแล้วก็ใครที่สนใจใครที่สนใจมีดตองแปด มีดตองแปดเออ ตองแปดตั้งใหญ่ตั้งเล็กก็ สามารถ ติดต่อเข้ามาได้ทาง Facebook ของปานุวัฒน์เพชรจูหรือ Hnumthongdaeng นั่นเอง โอเคก็นั่นแหละ สั่งมาได้ในทาง Facebook เพราะว่าถ้าว่าสั่งทางใต้ YouTube นี่ก็ ติดต่อกันยากแล้วก็ บางคนอยากจะติดต่อทาง ทางโทรศัพท์ ทางโทรศัพท์นี้ จะติดต่อกันยากตรงที่ว่า ใช้วิธีการโอน ในลักษณะคือการโอนกัน เพราะว่า อย่างน้อยใน Facebook ก็สามารถส่งข้อมูลอะไรได้ชัดเจนมากกว่า แล้วก็ ที่ว่าเพิ่มเพิ่ม เพิ่มอีกนิดนึงคือ ตอนนี้ขอเพิ่มอีกห้าสิบบาทที่ว่า อ่าเป็นการส่งมีดเพราะว่าค่า อี เอ็ม เอส จะ เขาคิดที่น้ำหนักมีดถึงน้ำหนักมีดอ่าจำพวกนี้ น้ำหนักจะ เยอะ ถึงทีนี้ ค่าส่งก็จะแพงด้วย ถึงทีนี้ก็ ช่วยช่วยกันหน่อยโอเค คลิปนี้ก็เอาไปกันหลายนาทีแล้วโอเคใครสงสัยอะไร ก็ถามกันมาได้ ผม Hnumthongdaeng เร่งเร่เตือนขออนุญาตลากันไปก่อนสวัสดีครับ